ครับ สวัสดีเพื่อน
สิบเปอร์เซ็นต์
เบิดซุผู้ซุคนเนาะครับเนาะ เอามาพบพ้อกันกับผม วันที่ สิบเก้า ครับ พี่น้องเอ้ย ก็จั่งว่า เว้าใหม่ก็คือใหม่ บ่อยากจำใจจากเวลานั้นเพิ่นเพิ่นมาว่าแต่ ว่า บ่ได้จากประเทศนี้ไปเลย แต่ว่าทางไอ้ นายกเพิ่นขอเนาะ ก็ต้อง ครับ ตามเพิ่นว่าล่ะ ครับ พบพ้อกับผมอีกแล้วเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีสู่ผู้ซุคนเนาะ มาพบพ้อกับผม ทางช่องเก่าช่องเดิมนะครับ ทางช่องลูกอีสานหัวใจเกินร้อย อากาศเย็นๆนะครับ ต่างประเทศนะครับเนาะ
กินคือเรา
ครับ
เจ้าแต่สิแช่เย็น
เบิ่ง
อยู่โลตัสเก่าข้อยเนาะ
สู้
ไป
ๆ อ่า พี่น้องเอ้ย ก็บ่อยากไปดอก ทุกอย่างก็แฮปปีทุก ทุกอย่างก็ดีเบิดเนาะ แต่ว่าก็คือว่าล่ะ ไผก็บ่อยากให้เกิด คือว่า ภายภาคหน้าอนาคตข้างหน้าเราบ่เห็นเนาะ เพราะว่า ใน ในเมื่อมันเป็นแล้วครับ เราก็ต้องวางแผน ต้องทำให้ดีนะครับเนาะ อันนั่งอยู่นี่ใน ไอ้แรงงานไทยเบิดซุคน แรงงานไทย เพื่อน ชาวประเทศอิสราเอล
เขาเนี่ยเขาเขาร่วมบ่
นี่ครับ
เขาเขาซื้อให้บ่
ผมอพยพมาอยู่ไอ้ ศูนย์พักพิงนะครับ ศูนย์พักพิง ศูนย์พักพิงเพื่อจะเดินทางกลับไปยังประเทศไทย คือว่าล่ะพี่น้อง
ตีสาม
อนาคตเราสามารถวางแผนได้ มีใจมีไฟ ทำให้ดี ทำมันให้ดีเนาะ
ช่วงอยู่หนองแล้ง
ครับผมเป็นสิ่งที่ผมบ่คาดคิดน่ะ ผมก็มีความหวังที่ดี
อุปกรณ์ซ่อมน้ำ
ผมมีความต้องการที่อยู่ประเทศนี้
เต็มกระเป๋า
แต่ว่าในเมื่อ ทางรัฐบาลเราได้ประกาศ รัฐบาลไทยประกาศ
โอ้ย
ว่า เออ กลับซะ ขอร้องเถอะว่าซั้นเดะเพิ่นว่า ก็ขอบคุณเนาะครับเพิ่น เพิ่น เพิ่นช่วย เพิ่น เพิ่นช่วยเบิดซุอย่างเด้อสิบอกเด้อ เออ คันนั้น แรงงานไทยเนาะ คันผู้อยู่ในประเทศนี้ ก็คือว่าเพิ่นขอแล้วก็ไปปฏิบัติดีกว่ามั้งผมว่านะ ครับ ก็โรงแรมอยู่ครับ โรงแรมฟรีนะครับ ทางรัฐบาลจ่ายให้ โดยไม่คิด จักบาทเลย ทุกอย่างเลยนะครับเนาะ ก็ขอบคุณเนาะครับ ขอบคุณไปทาง ไอ้ อาจสิเป็นเสียงเล็กๆน้อยๆเนาะ จากแรงงานคนหนึ่งนะ อืม ขอบคุณไปทางรัฐบาลเนาะครับเนาะโอ้ ผมดีใจหลาย ในเมื่อเรามาเจอสถานการณ์แบบนี้นะ บ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดนะ
เอาไป
เฮ็ดจั่งใด
ไปเป็นแกน
ทุกคนก็มีฝัน ทุกคนก็อยากสร้างฝันที่ดีอยากเฮ็ดให้ได้
กลับบ้านจัดหนักเลย
ก็มันได้เวลาเดะ ก็เฮ็ดไปตาม ทางรัฐบาลเรานะผมว่านะ อะ จอดเบิ่งวิวบรรยากาศอยู่ครับ อาจสิเป็น เพิ่นว่าอุไรอยู่ใช่ไหม อืม โอเค เพิ่นกินเพิ่นให้อินเตอร์วีซาเนาะนายจ้างก็ได้ อินเตอร์วีซาเรียบร้อย แต่ว่า ก็บ่รู้นะเพิ่นก็ว่าอุไรเนาะอุไรก็คาดว่าประมาณ เราก็ บ่อยากทิ้งไปเนาะ เพราะว่า มาอยู่บ้านเพิ่นน่ะก็มีความสุขเบิดทุกอย่างแฮปปีทุกอย่าง
บัดนี้ของผิดหวัง
นะครับ
ของ เฮาจบมสาม แต่ว่าเฮาอยู่ตั้งแต่โรงงานตั้ง
ก็แล้วแต่นั่นล่ะ ผมว่าได้ทางไทยโอเคก็ น่าจะได้กลับมาอีกมั้ง ผมว่า
เฮาจบมสาม
เว้าใหม่ก็คือใหม่
ปีได้
ก็ภาวนาอยาก
เอาหกคน
กลับมาเพราะว่าได้มาอยู่บ้านเพิ่นน่ะมันก็ดีเนาะครับเนาะ
สอบได้
นี่นะครับเป็นไอ้ภาพบรรยากาศ อยู่ไอ้กรุงเทลอาวีฟเนาะ ณ วันที่ วันที่ยี่สิบเก้า
ปีเดียว สักปีเดียว
วันที่เก้าวันอาทิตย์เนาะ นะครับ ผมก็สิไปแล้วสิกลับบ้านแล้ว
พ่อเขาเป็นหัวหน้าบ่เป็น
คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย
เกิดความน้อยใจเขาเป็นพนักงานธรรมดา
บ่อยากจำจากเจ้าเวลา
ได้
มาไล่ บ่อยากจำใจจากเวลานั้น
บ่ได้ค่าตำแหน่งเบิด หัวหน้าบ่ได้ค่าตำแหน่ง
ฝากให้เด้อครับเบิ่ง
บ่ได้หัวหน้า เขาเป็นซับ
กดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดไลค์และ
เขาเป็นซับ เป็นซับลีดซับลีด
เพื่อเป็นกำลังใจให้
รอเป็นหัวหน้ารอเป็นหัวหน้า
ลูกอีสานหัวใจเกินร้อย
เราเฮ็ดงานเกินหน้าที่
ที่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง
บ่แล้วเนาะ
ต่อไปนะครับเนาะแต่ว่าน่าคาดว่าน่าสิได้กลับคืนมา
เขาบอกว่าเขาเสียมากิน
บ่ได้เฮ็ดคลิปยาวเลยพี่น้อง เป็นสั้น เนี่ยนั่งนี่มีแต่คนไทยเบิด อ่า คลิปนี้ผมก็ ขอปิดคลิปไปแค่เพียงแค่นี้นะครับเนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งการเดินทาง เดินทางไปยังไง แล้วไอ้ผมก็จะผมมีบุญวาสนาที่
บ่เคยกินเหล้าในโรงงานเลยแต่บรรจุ
มาร่วมงานกับเพิ่นอีกเนาะ แต่ความต้องการของผมคืออยากจะกลับมาความต้องการของนายจ้างคือกลับมา
เพราะว่าบทกับ บทการอบรมในโรงงานเลยว่า
ว่า
มาเดินถึงนี่บ่กินเหล้าในโรงงาน
เขาก็ฮักเพิ่นเพิ่นก็ฮักเรานะครับ
ตอนเลิกงานกินบ่แต่ว่าหน้าป้อมยามเป็น
ภาพบรรยากาศสวยงามเลยครับบ้านเพิ่น มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเนาะ
แกพื้นที่โรงงานเนาะ ยามเป็นยอม
เพราะว่าเขาเจ้า
บ่ยังเฮ็ดงานเหล้าขาวใช่เลย
มีงานเนาะ ว่า อะ
เอาอีกแล้ว
นี่ผมก็ขอปิดคลิปไปที่เพียงแค่นี้
มีแต่ปุ๊บ
คลิปหน้า
หายเลยเลยดิ
มีโอกาสพ้อกันใหม่
หายเลยหน้าป้อมยาม
พ้อก็อาจจะเป็นคลิปหน้าจะเป็นการเดินทางกลับบ้าน
ป๋าไอ้
ฮอดไทยสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวผมสิคลิปเบิ่งต่อไปครับสวัสดีครับ
เล่าป๋านี่แล้วกันป๋าว่า แกจะออกไปทำไม